สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหนุ่ยครับ หนุ่ยเอง ออกจะ ล่ำๆ หลังอานสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เล่นเวทด้วย แล้วก็เป็นคนที่โครงสร้างใหญ่ ก็จะวนอยู่ในการออกกำลังกายปั่นวิ่งเวท วิ่งไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ ส่วนมากจะชอบปั่นกับเล่นเวท ก็ เคยปั่นอยู่บนท้องถนน ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ปั่น จะมาปั่นกับ เพื่อนๆ ที่อยู่ในโลกออนไลน์ ของผมเลือกใช้ แอปของ OneLap ONE 1 เว้นวรรค LAP OneLap ครับ เพื่อนๆไปหาติดตั้งดูนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องมี ตัวเทรนเนอร์ Smart Trainer นะครับ ของผมใช้ ของ Margin Mergin หรือ Margin เขียนด้วย MAGANE ตัว T200 นะครับ ตอนนั้นซื้อมาน่าจะ 16,500 อะไรประมาณนี้ จำไม่ได้ เสร็จแล้วก็มา ตั้งค่านะครับ ตั้งค่า เชื่อมต่อกัน ช่วงนี้ก็กำลัง เชื่อมต่อ ผมเคยเข้าไปดูใน รีวิว ของการติดตั้งแอป มีหลายท่านก็บ่นกัน หลายท่านก็ด่า ว่ามันเชื่อมต่อไม่ค่อยเสถียร เชื่อมต่อไม่ได้ เชื่อมต่อแล้วหลุด ของผมก็เป็นนะฮะ เป็น ก็ต้องออกมา ก็ต้องออกใหม่ แล้วก็มาเชื่อมใหม่ รอสักครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง นะครับ อ๋อ ส่วนเพลงที่เปิดนี้เป็นเพลง Dance เพลง Dance เบาๆ เบสนุ่มๆครับ ถ้า ปั่นจักรยานออกกำลังกายผมว่าถ้าเปิดเพลงช้าๆเศร้าๆมันเหงามันเหนื่อยนะคุณ นะเพื่อนๆ เปิดเพลงแดนซ์นะฮะ ผมว่ามันเหมาะสม มันเล้าดีมันเล้า แล้วยิ่งปั่นกับ ในกลุ่มที่เรานัดหมายกันไว้ ของ OneLap เขาก็จะมีนัดหมายนะครับ เขาจะมีนัดหมาย ตามเวลาอย่างเช่น 11 โมงเช้า บ่ายโมง บ่าย 3 5 โมงเย็น 1 ทุ่ม 3 ทุ่ม 5 ทุ่ม นะครับ เราก็เข้าไปก็ไปเชื่อมต่อ ถึงเวลาเป๊ะตามนัดหมายเขาก็จะปล่อยตัวนะ ถ้าคุณยังไม่ปั่น คุณยังเชื่อมต่อไม่ได้ คุณก็อยู่นิ่งๆ เพื่อนก็ไปกันหมดแล้ว นะครับ การเชื่อมต่อก็ใครมีอุปกรณ์อะไรก็ใส่ลงไป อย่างเช่น วัดรอบขา ค่าของหัวใจ นะครับ ส่วนตัว Speed Sensor นั้นคือไม่ต้องนะครับ กับ ตัววัดแรงกด แรงถีบ Power Watt นะครับ วัด Power ไม่ต้องครับ เพราะว่าที่ตัว Smart Trainer เขามีอยู่นะครับ เราก็แค่ใส่ ค่าหัวใจ Heart Rate ลงไป ตัววัดรอบขาใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อดู ถ้ามันไม่ติดอีกก็ต้องพยายามอีกนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังสารวนอยู่กับการเชื่อมต่อ ต้องขออภัย เพื่อนๆด้วยนะครับที่ผมโป๊ไปหน่อยนะครับ เพราะผมเคยใส่เสื้อแล้วฮะ เปียกฮะ เปียกยันพื้นนะครับ หยดติ๋งติ๋งติ๋ง นะครับ ก็ดูความเรียบร้อย น้ำดื่มไม่เพียงพอนะครับ อากาศร้อน ถึงไม่หิวก็ต้องดื่มนะครับ เราชาวนักปั่น อย่างไรเราก็ต้องหมั่นจิบน้ำอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยแข็งแรงดีนะครับ เชื่อมต่อได้แล้ว เปิดพัดลมจ่อใส่หน้าเลยฮะ เปิดเบอร์กลางหรือเบอร์แรงก็ได้นะครับ เปิดใส่หน้าใส่หลัง หรือจะเปิดแอร์ด้วยก็ได้นะครับ แต่มีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าเปิดแอร์แล้วมันไม่มันนะฮะ เหงื่อมันไม่ค่อยออกมันก็เลย ไม่มันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ ก็ลองปั่นดู ก็เชื่อมต่อ ส่วนมากผมจะปั่น วันเสาร์นะครับวันเสาร์ แล้วก็ตอนเย็น ปั่นกับเบส สองอย่างนะครับวันหนึ่งปั่นอีกวันก็เล่นเบสนะครับ ส่วนวิ่งไม่ค่อยได้วิ่งนะฮะนอกจากเดินฮะ เดินเพราะว่า อิ่มจุกฮะทานอาหารอิ่มมากไป ก็เลยเดินให้สักครึ่งชั่วโมง หรือ45นาที ก็จะทำให้ท้องเราเนี่ยมันโล่งๆนะครับ เป็นคนที่ กินอร่อยนะ <laughs> ชอบกินกินอร่อย แต่ก็เลือกกินนะครับเลือกกินอาหาร ที่มีคุณค่านะฮะมีคุณภาพ ราคาถูกครับ ไม่เน้นแพงนะอย่างเช่นไข่ผักปลานะครับ วันนี้ก็ลองปั่นดูแล้วก็ไปนะฮะ ไปตามรอบขานะครับ ปรากฏว่า heart rate ไม่เชื่อมต่อนะครับ ตัวที่คาดอกนี้เป็นของ Garmin นะครับ ตอนนั้นซื้อพ่วงมาได้กับ Garmin 530 นะครับไมค์จักรยาน Garmin 530 เป็นชุด bundle ซื้อมา 13,800 บาท ตอนนี้กำลัง เอาของ Margin มาใส่นะครับ ของ Margin มาใส่ โดยปกติเขาจะใส่กันที่ข้อพับล่างนะครับ ข้อศอกข้อพับล่างนะครับ แต่ของผมใส่ตรงข้อมือ บางทีก็จับมั่งไม่จับมั่งนะครับ การเชื่อมต่อ ถ้ามันไม่เชื่อมต่อ ก็ออกใหม่แล้วก็ เชื่อมต่ออีก อันนี้เชื่อมต่อ แค่ครั้งเดียวก็ติดนะครับ โอเคทุกอย่างพร้อมนะครับ บางจังหวะก็ตอนปั่นใหม่ๆก็หนืด ก็ต้อง ขึ้นโยกหน่อยหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมุมภาพ นะครับ เป็น คนค่อนข้างจะสูงอายุนะครับ หลังอานเชียว <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นคนที่ enjoy eating นะครับ อันนี้ก็ ในตัว OneLap ก็จะมีการปรับค่าตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงการเปลี่ยนมุมกล้อง ดูตัวเราเองนะฮะ ดูตัวเรา ชมวิว ดูมุมกล้อง
Shopee Live กัน เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูสดๆไปเลย
นะครับ
ทุกวันที่ Shopee
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมว่าผมก็ชอบมุมนี้นะครับ มุมเนี้ย มุมที่เหมือนกับว่า เราเห็นตัวเองนะครับ เห็นตัวเอง เปลี่ยนมาหลายมุมแล้วครับ ผมว่าผมชอบมุมนี้